เล่าก่อนนอนเสนอนิทานเรื่องคำสอนของพ่อ ครั้งหนึ่ง ยังมีชายคนหนึ่งซึ่งมีลูกชายอยู่เพียงคนเดียว และลูกชายคนนี้เป็นที่รักของพ่ออย่างยิ่ง พ่อสอนลูกชายทุกวันวันละ3ครั้ง ด้วยคำพระที่ว่า จงโยนขนมปังของเจ้าลงไปในน้ำ เพราะเจ้าจะต้องได้พบในเวลาต่อมาอีกหลายวัน ต่อมาไม่นานพ่อก็เจ็บและตายลง ลูกชายระลึกนึกถึงคำพูดของพ่ออยู่เสมอ และเพื่อแสดงความระลึกถึง ลูกชายก็ทบทวนถ้อยคำที่พ่อสอนไว้ แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น คือ เอาขนมปังโยนลงไปในน้ำวันละหลายก้อน อยู่มาวันหนึ่งมีชายชราผู้หนึ่งผ่านมาเห็นเข้า ได้ถามว่า ทำอะไรน่ะ เด็กชายนั้นตอบว่า ทำสิ่งที่พ่อเขาสอนไว้ คือจงโยนขนมปังของเจ้าลงในน้ำ ชายชราได้ยินเช่นนั้น ก็กล่าวว่า ขอให้เจ้าจงเจริญเถิด ที่เจ้าทำตามคำสั่งสอนของพ่อ และความในตอนท้ายก็จะต้องเป็นจริงขึ้นมาเป็นรางวัลแก่เจ้า พูดแล้ว ชายชราก็เดินจากไป เด็กนั่นได้เติบโตขึ้น ได้แต่งงานและมีลูกมีเต้า แต่ก็ยังปฏิบัติตามคำสอนนั้นเรื่อยมา ไม่เคยเว้นสักวัน และได้มีปลาตัวหนึ่งมาคอยตรงที่ชายคนนั้นโยนขนมปังทุกวัน พอขนมปังตกถึงน้ำ ปลาก็ฮุบแล้วก็ ขย้อนลงไปทันที ทำให้ปลาตัวนั้นอ้วนและตัวโตมาก ตัวโตเสียทำให้ปลาอื่นๆเดือดร้อน คือมันจะจับปลาอื่นกินเป็นอาหารประจำ ปลาเหล่านั้นไม่มีทางจะตอบแทนอย่างไรได้ ดังนั้นปลาเหล่านั้นจึงได้นัดพบกันและพากันไปหาเจ้าแห่งปลานั้นหลายแห่ง ซึ่งได้แก่ปลาวาฬ แล้วร้องทุกข์ว่า ข้าแต่ผู้เป็นใหญ่ ขณะนี้มีปลาตัวอ้วนใหญ่และแข็งแรงอย่างน่าเกรงขามมาอยู่ใกล้ๆกันกับพวกเรา และได้ขย้อนเอาพวกเราไปกินเสียทุกเช้า เช้าละ20ตัว เย็น30ตัว ถ้าท่านไม่ช่วยพวกเรา เราจะถูกทำลายหมดแน่ ได้ยินเช่นนั้น ปลาวาฬก็สั่งให้ปลาตัวนั้นมาหา โดยส่งปลาตัวหนึ่งไปตามหามา แต่ปลาที่ไปตามก็ถูกขย้อนเสีย จึงส่งตัวที่สองไป ก็ประสบชะตากรรมอย่างเดียวกัน จนในที่สุดก็เลยกินปลาที่ถูกใช้ไปตามเสียเป็นจำนวนมาก ปลาวาฬเจ้าแห่งปลาทั้งหลายก็เลยต้องขึ้นมาจากก้นมหาสมุทรไปหาปลาตัวอ้วนใหญ่ตัวนั้นเอง เมื่อจ้องมองดูปลานั้นอย่างถมึงถึง สักครู่หนึ่งก็จึงถามว่า เจ้าไปหาอะไรที่ไหนถึงได้ตัวอ้วน ไปหาอะไรกินที่ไหน ตามชายฝั่งนี่แหละ เป็นไปได้อย่างไร พวกปลาที่อยู่ในทะเลลึกยังตัวไม่ใหญ่เท่านี้เลย แล้วเจ้าอยู่ในน้ำตื้นๆแถบชายฝั่งจะอ้วนได้อย่างไร ปลานั้นก็อธิบายว่า มีชายคนหนึ่งเอาขนมปังมาให้ข้ากินวันละก้อนทุกวัน ข้ากินเข้าไปจนกระเพาะ กินปลาได้ทีละมากๆ กินตอนเช้า 20 ตัว ตอนเย็นอีก 30 ตัวทุกวัน ข้าถึงได้อ้วนอย่างนี้อย่างไรล่ะ แล้วทำไมถึงต้องกินปลาที่เป็นพี่น้องของเจ้าเองด้วยเล่า ก็พอเห็นเจ้าปลาตัวเล็กๆ น้อยกว่าอยู่รอบๆตัว ข้าก็เกิดอยากกินน้ำลายสอเลยเขมือบเสียเลย ปลาที่ได้ยินเจ้าปลาอ้วนพูดเช่นนั้นก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ สั่งให้ปลาไปตามชายที่ให้ขนมปังมาพบ ปลานั้นก็ตอบว่า เอาเถอะ ถ้าเขาเอาขนมปังมาให้ข้าอีกพรุ่งนี้ข้าจะจับมาให้ท่าน ต่อจากนั้นปลานั่นก็ตรงไปยังที่ชายผู้ให้ขนมปังยืนทุกเช้า ปลาขุดทรายเป็นหลุมลึก แล้วก็ลงไปนอนในหลุม เอาทรายกลบหัวไว้ไม่ให้ใครเห็น ครั้นถึงเช้าวันรุ่งขึ้น พอชายนั้นมายืนอยู่ ปลาก็อ้าปากฮุบเอาร่างชายคนนั้นขย้อนลงไปพร้อมด้วยทรายที่ชายคนนั้นยืน แล้วก็ตวัดหางแผล็บๆว่ายน้ำไปในทะเล มีชายผู้มีคุณอยู่ในท้อง ครั้นมาถึงวังปลาวาฬที่ก้นมหาสมุทร ก็ได้เข้าไปหาเจ้าแห่งปลานั้น ซึ่งก็ได้สั่งให้ปลาขย้อนสำรอกเอาชายนั้นออกมา ปลาก็ทำตามสั่ง สำรอกเอาชายนั้นส่งตรงเข้าไปในปากของปลาวาฬที่เหมือนห้องใหญ่มหึมา ขนาดยืนขึ้นแล้ว หัวชายนั้นยังไม่ถึงเพดานปากปลาวาฬเลย ปลาวาฬถามว่า ทำไมท่านถึงได้โยนขนมปังลงในน้ำ ในเมื่อคนทั้งหลายเขาไม่ค่อยให้ทำกัน เพราะพ่อข้าสอนไว้เสมอ ให้โยนขนมปังลงในน้ำ ข้าต้องการทำตามคำสอนของพ่อข้า ถึงได้ทำอย่างนั้น พอได้ยินถ้อยคำเช่นนั้น ปลาวาฬค่อยๆ พาตัวชายนั้นออกจากปากของตนไปวางไว้ที่แห่งหนึ่ง คล้ายถ้ำที่มีแต่คลื่นลูกใหญ่ๆ ปลาวาฬจูบชายนั้นแล้วก็สอนภาษาสัตว์ให้ มีทั้งภาษานก ภาษาปลา ภาษาสัตว์ร้ายอื่นๆ ต่อจากนั้นก็เหวี่ยงตัวชายนั้นออกไปพ้นทะเล ไปตกยังทะเลทรายอันไม่เคยมีผู้คนอาศัยอยู่เลย ครั้นได้ขึ้นมานอนบนบก ชายนั้นก็ทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย พอลืมตาก็แลเห็นแร้งสองตัวบินวนอยู่บนหัว ตัวเล็กพูดขึ้นว่า พ่อคนนั้นเป็นหรือตายไม่รู้สิ แร้งตัวใหญ่ตอบ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ลูกว่าลูกจะบินลงไปจิกลูกในตาเขา ลูกอยากกินลูกตาเขา อย่าบินลงไปนะจ๊ะเจ้าหนู เขาอาจจะยังไม่ตาย เดี๋ยวเขาจะจับตัวเจ้าไว้ ลูกแร้งก็คงยืนยันว่า ถึงอย่างไรลูกก็จะบินลงไป ลูกหิว คอยไม่ไหวแล้ว พูดแล้วก็บินถลาลงไป ชายนั้นฟังภาษาสัตว์รู้เรื่องหมด เพราะปลาวาฬสอนให้ ถึงได้รู้ว่าแร้งพ่อพูดว่าอย่างไรกัน พอลูกแร้งเหยียบหน้าผาของชายคนนั้น ชายนั้นก็ค่อยๆเอื้อมมือไปจับขาลูกแร้งไว้ให้ได้ ลูกแร้งร้องลั่น บอกพ่อว่า ลูกถูกจับแล้วพ่อ พ่อช่วยด้วย พ่อช่วยด้วย ได้ยินลูกร้องให้ช่วยเช่นนั้น พ่อนกก็ร้องไห้คร่ำครวญว่า โถลูกเอ๋ย พ่อจะช่วยลูกได้อย่างไรเล่า และพ่อนกก็บอกเจ้าเลยว่า ฟังข้าหน่อยเถอะท่าน ถ้าท่านเข้าใจภาษาข้า ข้าก็จะขุดทรายตรงที่ท่านยืนนี้ออก แล้วท่านจะได้พบสมบัติของกษัตริย์โซโลมอนซ่อนอยู่ ชายนั้นก็เลยปล่อยขานก แล้วก็คุกเข่าลงมือขุดทราย แล้วก็ได้พบหีบใบใหญ่ซึ่งมีเพชรนิลจินดาและไข่มุกเต็มไปหมด ขนาดเล็กที่สุดเท่าเม็ดถั่วและขนาดใหญ่ที่สุดเท่าไข่ห่าน ชายคนนั้นก็ยกหีบใบนั้นขึ้นหลัง แล้วก็หีบก็หนักก็ยังแบกเดินไปในทะเลทราย ชายคนนั้นเดินโซเซเหงื่อตกย้อยตามหน้า เดินมาได้ไม่นาน ก็ได้พบราชสีห์ตัวหนึ่ง ชายนั้นจึงได้พูดขึ้นว่า ข้าเป็นคนของปลาวาฬ เจ้าแห่งปลาทั้งหลาย ข้ากำลังขนย้ายทรัพย์สมบัติของปลาวาฬไปยังวังแห่งใหม่ ถ้าท่านเป็นพันธมิตรกับปลาวาฬแล้วก็ ช่วยข้าขนหีบใบนี้ไปหน่อยสิ ราชสีห์ฟังคนพูดภาษาคนได้ก็คิดว่า ถ้าเราแสดงไมตรีต่อปลาวาฬวันนี้ เขาอาจจะมีไมตรีต่อเราในวันพรุ่งนี้ก็ได้ คิดดังนั้นแล้ว ก็หันไปบอกชายนั้นว่า ยกหีบวางบนหลังข้าสิ แล้วตัวท่านก็ขึ้นมานั่งด้วย แต่ว่าหลับตาให้มิดนะ ไม่เช่นนั้นทรายจะเข้าตา ชายนั้นก็ทำตามราชสีห์ แล้วก็เผ่นไปในพริบตา
ก็ไม่ได้รับอันตรายจากชายทรายเพราะหลับ
ตามาตลอดเวลา
หยุด
ชายนั้นก็ลืมตาขึ้นมา ก็แลเห็นตนอยู่หน้าบ้านของตนเอง จึงได้ลงจากหลังราชสีห์ยกหีบสมบัติลงมา ราชสีห์ก็หันหลังกลับไปสู่ทะเลทรายดังเก่า นับตั้งแต่นั้นมา ชายนั้นก็มั่งมีตลอดชั่วลูกชั่วหลาน นับเป็นผลแห่งกรรมดีที่ทำตามคำสอนของพ่อ ตามข้อความท่อนแรก และความท่อนหลังก็ปรากฏเป็นจริงขึ้นมา แม้ว่าจะเป็นเวลาช้านานหลังจากนั้นเพียงไรก็ตาม